กิจกรรมที่พระนวกาศที่จะต้องปฏิบัติแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันก็คือในเวลา ตีสี่ครึ่ง ก็จะเริ่ม ทำความสะอาดวัด กวาดลานวิหารเจดีย์ภายในวัด มีการทำความสะอาดมีการ ดูแลภายในเสนาสนะภายในวัด นี่คือกิจกรรมที่ พระสงฆ์นวกะที่พึงปฏิบัติในพระพุทธศาสนาก็จะปฏิบัติอย่างนี้ เพราะนั้นท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่าพระสงฆ์เหล่านี้เป็นพระที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับ เสขยวัตรภายในวัดไม่ว่าจะเป็นการดูแลวัดทำความสะอาดวัดตามที่ ท่านเจ้าวาดได้มอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคนดังนั้น เวลากิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นแม้จะเป็นเวลา ประมาณตีห้า ก็ต้องทำนี่คือหน้าที่ของความเป็นพระเพราะว่าในพระธรรมวินัยเนี่ยบัญญัติไว้ให้พระสงฆ์ทั้งมวลเนี่ยต้องช่วยกัน ดูแล เสนาสนะภายในวัดโดยเฉพาะการกวาดลานวิหารเจดีย์วัด ในอุโบสถมั่งใน สถานที่ภายในวัดเนี่ยนี่คือกิจวัตรประจำวันของของแต่ละท่านแต่ละรูปดังนั้นจึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า